สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้วันที่ 29 กรกฎาคมนะครับวันเสาร์ผมได้ซื้อกระท้อนมา2ต้นวันนี้ผมก็จะมาลงหลุม บริเวณที่ผมจะลงก็คือ บริเวณต้นกล้วยที่มันตายแล้วนะครับผมก็จะลงบริเวณต้นกล้วยที่ตายแล้วนะครับ ตรงนั้นยังไม่ตายนะครับแต่ว่าหญ้ารกแล้วนะครับ กะจะมาลงตรงนี้นะครับเป็นหลุมที่ผมได้ ใส่ปุ๋ยคอกใส่อะไรลงไปก็จะเห็นว่าสีดินนี้เปลี่ยน แล้วก็ในขณะที่ผมขุดออกนะครับนี่ครับ ไส้เดือนครับเต็มไปหมดเลยครับ นี่ฮะ ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปขุดโดนเขาหรอกนะครับแต่ว่า พอขุดขึ้นมาเนี่ยครับ เต็มเลยนะครับไส้เดือนตัวใหญ่ด้วยนะครับ นี่ครับ สมบูรณ์ใหญ่นะครับ ก็แสดงว่าดินแถวนี้มีความอุดมสมบูรณ์สูงนะครับถึงมีไส้เดือนเกิดขึ้นและที่สำคัญไม่มีสารเคมีครับถ้ามีสารเคมีไส้เดือนจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาจะไม่รอดนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยนะครับสำหรับสวนนี้ นะครับ นี่ครับเยอะ นะครับ ถ้าลูกชายมาด้วยคงจะสนุกนะครับเพราะว่าไปปักเบ็ดนะครับ โอเคก็พามาดูในเรื่องของการปลูก กระท้อนคงจะไม่มีอะไรมากนะครับปลูกกระท้อนคงจะไม่เหมือนกับทุเรียนที่จะต้องคูณโพนอะไรให้สูงมากมายนะครับ2ต้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะลง อีกต้นนั้นก็คงจะ ถัดไปจากด้านนู้นนะครับไปปลูกระหว่างต้นกล้วยเลย ครับโอเคเดี๋ยว ฝังลงไปก่อนครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ โอเคครับต้นแรกเราก็ได้ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ขุดดินด้านข้างออกมาปรากฏว่าไส้เดือนนี้ขาดระเนระนาดเลยนะครับ เป็นผู้ที่ผลิตปุ๋ยให้ผมนะครับ นี่ครับขาดออกมาแล้วนี่ระนาดเลยไส้เดือน กองกันอยู่แล้วก็สังเกตว่าบริเวณ ที่ผมขุดก็จะมีรูเล็กๆครับนี่แหละคือรูไส้เดือนทั้งหมด ที่เขาพรวนดินให้ผมชอนชัยนะครับ นี่ครับตัวใหญ่เลยครับวิ่งออกมา ครับ นี่ครับโอ้ นะครับอ้วนด้วยนะครับ ลูกชายมาคงสนุกนะครับโอเคเดี๋ยวจะไปปลูกอีกต้นหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ พามาดูในเรื่องของ สวนแบบต้องบอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์จริงๆนะเมื่อกี้ก็ขุดเจออึ่งไส้เดือนนกอะไรก็อยู่ทั้งหมดสิ่งมีชีวิต อยู่กับสวนที่เรียกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ โอเคนะครับก็สวัสดีเช้านี้ทุกคนครับสวัสดีครับ